จับตาพายุลูกใหม่บริเวณคาดมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือในมหาสมุทรแปซิฟิกไม่มีผลกระทบต่อไทย สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพอากาศประเทศไทยวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประเทศไทยเราจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ทั้งสองฝั่งกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนเหนือและอีสานมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ส่วนพายุไต้ฝุ่นโคอินุได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วคาดว่าในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบหก จะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและจะอ่อนกำลังลงตามลำดับโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่ น่าน ตากสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง เลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมและสมุทรสาคร อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราด ทะเลมีคลื่นสูงหนึ่งมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสอง เมตร อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบการรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ